มา มาพี่น้อง มาเข้าป่าอีกแล้วจ้า มื้อเด้อ ถุงปุ๋ยเข้าป่าแล้วก็สิไปเก็บเห็ดจ้า บ่รู้ว่าสิได้บ่เนาะ ไปไปไป มาไปนำกัน เข้าป่าแล้วจ้า คือบ่เนาะ มื้อนี้เนาะ ไม่ได้มาหลายวันจ้ะพี่น้อง บ่ได้มาหลายมื้อหลายเว็น คิดฮอดป่าอย่างบักคักเลยจ้ะ ฟ้าวเก็บก่อน หิมะสิลงก่อนเนาะ ฟ้าวเก็บ ฟ้าวเก็บ มาเก็บเห็ดซอยแหน่จ้ะ รอหมู่ยังบ่ทันได้มาอยู่จ้ะ มาเก็บมาเข้าป่าถ่าหมู่ซั่นได้ว่านั่นน่ะ โอ้ย จักแม่นเห็ดอีหยังต่อเห็ดอีหยังแหน่ โอ้ย เต็มสาบลาดอยู่เนาะ ถ้าเป็นบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เก็บเอาเบิดเด้ เห็ดเผิ้งเห็ดหยังจังซี้นะ อยู่นี่มันบ่อึดเห็ดกินตั๊วล่ะ มันบ่อึดเห็ดกิน บาดนี้เฮาก็เลยได้เลือกเอาจังซี้นะ พุ้นน่ะ เก็บไปทางใดก็มีแต่เห็ดแบบเนาะ เห็ดแท้เห็ดว่า ดินบ้านเขาเจ้าน่ะ อุดมสมบูรณ์แฮงจ้ะ นั่น นั่น เหลียวเห็น เหลียวเห็นแล้ว อันหัวเหลืองๆ นี่ นั่น เป้าหมาย เป้าหมายหนึ่งดอกจ้ะ อ้า หมู่อยู่ไสเนาะ คือพ้อดอกเดียวเนาะบัดนี้ เป้าหมายจ้ะพี่น้อง พอดียายโสถ่าหมู่ ลงมาถ่าหมู่อยู่เนาะจ้ะ หมู่ยังบ่ทันได้มา มาฮอดก่อน ป่าคือเปลี่ยนไม้ลายปานหัวล้านแท้เนาะ เนาะ มีเห็ดบ่เนาะพี่น้องเอ้ย มีเห็ดไหม มาลุ้นกันจ้า เปลี่ยนจังได๋คือฮกอยู่บัดสิว่ายายโส เปลี่ยนเป็นอันเป็นตาบ่มีเห็ดนั่นนะ <laughs> ฮกแต่หญ้าจังซี้นะพี่น้อง แต่เก่าก็ได้หาบออกพุ้นเด้อ ป่านี่บ่ขี้ร้ายเด้อ แต่เก่าแต่ใหม่นี่จักสิเป็นจังได จะได้เห็ดหยังก็เอามื้อนี้เนาะ จ้ะพี่น้อง จุ่มแรกแหกหมาน เจอเห็ดดำจ้ะ เจอเห็ดดำ มาฮอดแล้วก็โทรหากัน อันยายโสเข้าป่าก่อน บัดนี้เพิ่นก็เข้าป่าทีหลังจังสิโทรหากัน <laughs> สิย่างมาหากันซะเด้อนี่ เห็นบ่ เห็ดดำ เห็ดดำพี่น้อง เห็ดดำได้อยู่เด้อสิเด้อ เจอเห็ดเหลืองจุ่มหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ เห็ดเหลืองดอกใหญ่ๆ เลย เห็ดยามนี้เพิ่นยังอันได้น้ำหนักดี เพิ่นถืกฝนพี่น้องเอ้ย ถืกฝน ถืกฝน ดอกบ่งามปานใด แต่ก็ใส่ได้อยู่จ้ะ มีอีกไหม มีอีกไหม นี่เด้ ได้อยู่ได้อยู่ เจออีกแล้วเห็ดดำเห็ดดำพี่น้อง เห็ดดำ เห็ดดำมีแต่ดอกงามๆจ้ะ มีแต่ดอกสวยๆเอ้ยกำลังแสบเด้อกันไม่กินก็เลย อันซุ่มมาคนจีนคนจีนคนเวียดนาม คนมาจากเขาเจ้ามากมักเลยพี่น้องเฮ็ดอันนี้ เขาเจ้าไปเฮ็ดอีหยังกินเขาเจ้าไปเฮ็ดซุปเฮ็ดหยังกินละเขาเจ้ามักมักเขาเจ้ามาซื้อนำยายโสทุกปีเลย โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องเทิงเทิงพี่น้องเทิงเทิง สวยงามอลามตานี่ติ กันออกแล้วออกเป็นจุ่มมือสิละจ้า พวกโซนเอเชียจังซี่เขาเจ้ามักจังซี่นะแต่ว่าฝรั่งเขาเจ้าก็กินอยู่ดอก เจ้าก็กินอยู่ แต่ว่าทางอันคนจีนทางเขาเจ้ามักแห้งสินะ นะเห็นบ่พี่น้อง ช่วงนี้สิเก็บเห็ดดำหลายจ้ะ เพิ่นกำลังขึ้น แม่นบ่นะดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆเลย อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่ได้จ้ะบลูเบอร์รี่นะจ๊ะเนาะ ใบเพิ่นโลนหมดเลยจ้ะช่วงนี้เหลือแต่ต้นหน่วยจ้ะบลูเบอร์รี่เพิ่นเห็ดเพิ่นก็สิเกิดปนอยู่นำป่าบลูเบอร์รี่นี่แหละจ้ะ ตักทั้งบลูเบอร์รี่ขายทั้งเก็บเห็ดขายจ้ะอู้บ่อึดแต่แนวสิหาเด้ออยู่สวีเดนนี่เด้อ คันว่าแต่ดูว่าแต่ขยันพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง พี่น้องป้องไปพี่น้องป้องไป เห็ดดำเห็ดดำเห็ดดำยายโสไทยเบิ่งพุ่นพุ่น แม่นหมดเลยพุ่นน่ะ ปื๊ดพุ่นน่ะดู อยู่ข้างทางอีกพุ่นน่ะ ป๊าดจังได๋สิเก็บแล้วมื้อนี้ยายโส มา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 เก็บซอยนี่จ้ะนี่ แม่นหมดเลย นี่มีแต่ดอกใหญ่ๆนี่ พุ่นน่ะ โอ้เก็บกันเด้อเก็บกันเด้อ ลงมือเก็บก่อน เจ้าก็ดอกใหญ่ๆพุ่นน่ะขาใหญ่ๆเลยจ้ะ ขาใหญ่ๆเลย นี่ ว่าแล้วตัวว่าแล้วตัวบ่มาเบิ่งหลายมื้อว่าแล้วว่าแล้วว่าสนุก ถอนขึ้นมีแต่ขางามๆพี่น้องเอ้ย เก็บกองเก็บกองเก็บกองเลยจังค่อยสิตัดขาได้จ้านี่ กำลังงามกำลังงาม เก็บเอาเบิดไปจ้ะเสียดาย เสียดายนะ เห็ดขาสวยรวยอยู่ว่ามันเห็ดเข็มบ้านเนาะจ้ะ เก็บใหญ่อยู่ทั่วทีบ เก็บใหญ่อยู่ทั่วทีบจ้ะ ขาแข็งดีดี มาเด้อมาเด้อมาถอนน้ำกันจ้ะดีมือเขามาถอนซอยนี่จ้า มัน เดินนี่ไหมพี่น้องเดินนี่ไหม <laughs> กระโพดกระเหลีย ญาติกันเกิดจังไดกระดกกระเดีย โอ้ย อ่อนคักเนี่ย มื้อนั้นมาแต่ทำงานหมู่คนเวียดนามว่าถ้าเธอไปเก็บเห็ดดำนะ เธอเอามาขายให้ฉันเนี่ยเด้อว่าซั่นว่า ยังบ่ทันได้รู้อยู่ว่าสิขายให้แกโลละเท่าไหร่เนาะเพราะว่ายายโสบ่ทันได้ไปขายจักเที่ยงสินี่พี่น้อง พี่น้องว่ายายโสสิเก็บแบบใดสิเก็บหม่องใดก่อนจ้ะ จะเริ่มตรงไหนดีก่อน ได้อยู่เด้งสิเนาะ ขายยาวๆสิ ออกอยู่ใกล้ๆหนทางรถจ้ะ ใกล้กับบ่ใกล้ปานใดดอกหว่า ได้ยินเสียงรถอยู่ ป่าข้างทางป่าข้างทางอันใดดอกใดบ่ได้ก็ไม่เอาจ้ะ เอาแต่ดอกได้ที่ได้ สิได้ นี่จะเกิดอีกอยู่ได้กัน ถ้ามันเกิดพร้อมกันใหญ่พร้อมกันนี่โอ้ยเบิ่งบ่ได้พี่น้องเลยเบิ่งบ่ได้เลยนี่ ตึ๊บเลยล่ะนี่ ตัดบ่บาดบ่ไหวเลยจ้ะนี่ นี่อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง สวยงามอารามตาจ้ะโอ้ยคือออกงาม ออกงามออกงาม เก็บเก็บเก็บจ้ะ ออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยเนาะ เอาเลยจ้ะขามันงามอยู่เนี่ยเอาหมดเลย จุ่มนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ยายโสสะออน คันแม่นอันเห็ดอันนี้ออก โอ้ย ออกคักออกแน่อีหลี เก็บสำบายพี่น้อง เก็บเห็ดอันนี้เพิ่นบ่ติดดินติดหญ้าเด้พุ่นน่ะ แม่นหมดเลยพุ่นน่ะ มันก็ดอกยังไง ขาเพิ่นเนี่ยบ่มีดินมีหญ้าเด้ ตัดแตะขาออกแล้วบาดนี้ก็อันบ่ได้ล้างได้หยังก็เสีย บ่ได้อันทำความสะอาดหลายจังซี้ เฮาก็ไปขายได้โลดจังซี้นะ ดอกเพิ่นบ่ค่อยติดดินติดหยัง คือจั่งเห็ดอันเหลียงเห็ดมันปูเฮาเด้ นี่ เก็บเอาเบิดเลยจ้ะนี่ เห็ดเหลียงเพิ่นก็อยาก อันเห็ดมันปูเพิ่นก็อยากวายแน่แล้วจ้ะ ตอนนี้ก็บ่ค่อยหลายปานใด เหลือไปจังซี้ ดำๆ นี่แม่นหมดเลยจ้ะนี่ ใช่หมดเลยนี่ โอ้ย มาออกอีหยังอยู่นำหญ้าเนาะ จักว่าคนเอายากจริงนะ หยุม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 เลยจ้า ได้หมดจังซี้ กำลังงามๆ พี่น้อง เห็ดปวกพี่น้อง เจอเห็ดปวกฝรั่งแล้วนะ สองดอกเลย กำลังจุ่มๆ แซ่บๆ เลยจ้ะนี่ กำลังจุ่มๆ ตุ่มๆ เลยจ้ะ มีแต่ดอกอ้วนๆ เอาไปแกง เอาไปลวกแซ่บพี่น้อง เห็ดชนิดนี้นะจ๊ะเนาะ เห็ดเหลียงดอกใหญ่ๆ พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ เลย ขาอ้วนๆ จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่ง หนึ่งดอก หนึ่งดอก กะแปนดีดีจ้ะพี่น้อง สว่างสว่างหลาย ผู้หนึ่งกะจักบ่ไปทางใด มานำกันสองคน มานำกันสองคน แต่ว่าบ่ได้ย่างนำกันเด้จ้ะ ไปไผไปมัน เวลาเก็บเห็ดก็เลยเนาะ ก็จังซี่แหละจ้ะ อุ้ย พ้อเห็ดมันปูยักษ์พี่น้องจ้ะ เห็ดมันปูยักษ์ นี่ เหลียงเออ เฮ้ยอยู่จ้ะ ดอกบักใหญ่เลย งามงามงาม ดอกนึง นี่ล่ะ คันเพิ่นดอกใหญ่เพิ่นก็สิเป็นจังซี่แหละจ้ะนี่ เจอเห็ดอะไรก็เอานะ เห็นฝรั่งผู้หนึ่งเพิ่นมาเก็บเห็ด เพิ่นมากับเมียลาวบ่ หรือว่าลาวแยกกัน หากับเมียลาวบ่ หรือจังใด ว่าแม่นไอ้เปิ้นนัดผู้บ่าว <laughs> ป่า ว่าติ อุ้ย พี่น้องไหนแต่ดอกงามๆ ทักที่เที่ยวเอาคักแน่นะ ฝรั่งก็ถือปะบนปะอันนั้นเห็ด เก็บเห็ดคือกัน โอ้ย เป็นแต่หลายคักหลายแน่แท้ นั่งทักที่เที่ยวเก็บเอา อุปกรณ์การต่อสู้เพิ่น เจอเห็ดเหลืองสองกวางเลยเพิ่นเห็นบ่ เข้ามาป่าแปนดีดี ลมเสียเสียเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่ละหาเก็บเห็ดก็หานำจังซี่ละจ้ะ หาแบบนี้แหละ พ่อใหญ่ฝรั่งลาวเก็บไปใส่ ลาวคือฟ้าวคือฟั่งแท้ ย่างมาผู้เดียว คันว่าไปพ้อลาวว่างหั้นกับพ้อลาวอยู่ผู้เดียวเด้ คันว่าลาวมากับเมียลาว ลาวต้องไปกับเมียลาวเนาะ หรือว่าลาวแยกเก็บกับเมียลาว หรือว่าเมียอยู่ฝั่งพุ้น โอ้ย ฝรั่งเก็บเห็ดก็ เขาเจ้าก็บ่ได้เก็บอันนั้นคือหมู่เฮาดอก หมู่เฮามันจั่งค่อยนักสะดำเก็บเห็ด เขาเจ้ามันมือสมัครเล่น แถวใด เก็บเอา อ๋อ เห็ดพี่น้องเห็ด จักว่าเห็ดหยังต่อเห็ดหยัง เบิ่งเนี่ยเต็มหนทางเลยพุ้นน่ะ สะออนบ้านเมืองเขาเจ้าอุดมสมบูรณ์คัก ทางอื่นเขาเจ้ากินได้เห็ดอันเห็ดเผิ้งอันนี้เขาเจ้าก็กินได้เนี่ย ยายโสก็นั่งเซาเมื่อยก่อน นั่งเซาเมื่อยกินข้าวต้มพี่น้อง พายถุงปุ๋ย ถุงปุ๋ยก็บ่วาง ถุงปุ๋ยนี่ใส่โทรศัพท์ ใส่น้ำ เทิงกระเป๋า แล้วมาป่ามาดง กินข้าวต้มแล้วจักสิไปทางไหนต่อเด้อบัดนี้เด้อ ใบตองได้มาแต่ไสเนี่ย มาห่อข้าวต้มเนาะ
ซื้อ
ซื้อบ่ ใบตองก็แพงเด้อ อยู่เมืองนอกเด้อ แซ่บแซ่บ ข้าวต้มใส่ในถั่วดำตัวนั้น
ผลงานวันนี้จ้ะพี่น้อง บ่ขี้ร้ายเด้อจ้า ออกมาจากป่าแล้วได้ทั้งเห็ดดำเห็ดเหลือง ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณผู้ที่กดติดตามให้เธอทั้งใหม่และเก่าจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า